สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาของวันที่ 27 นะคะ เป็นสูตรหลักเนาะ สูตรหลักนะคะ ตารางก็เข้าไปที่ 75 นะคะ เกือบแตก 3 ตัว เสียดายไม่มี 0 เนาะ นี่นะคะ แอดจับ 50 เอ้ย 567 537 นะคะ มีทุก 7 นะคะ ยกเว้น 507 นะคะ เพราะว่าในตารางไม่มี 0 มานะคะ โอ้ ถ้า 3 มาอยู่ตรงนี้หรือ 9 มาอยู่ตรงนี้นี่แตก 3 ตัวแล้วนะคะ แต่เป็น 0 เนาะมาเนาะ นี่ก็กลับหัว 69 เอานะคะ น่าเสียดาย มาดูนะคะ นี่งวดของวันที่ 27 เนาะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ 24 ให้ก่อนนะคะ เป็นตัวประกบขึ้นเด่นเลยนะคะ ขึ้นทั้ง 7 ขึ้นทั้ง 5 นะคะ เป็นตัวประกบขึ้นแทนเนาะ ผลหวยออก 039 นะคะ 039 057 นะคะ 039 057 สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะคะ ทำไมถึงเรียกสูตรหลักใช่ไหมคะ เพราะว่ามีตารางแล้วแอดก็จับชุด 8 ตัวให้นะคะ เผื่อฟลุกถูก 3 ตัวนะคะ แต่ว่าน่าเสียดาย อันนี้ผิดหลัก 10 นะคะ ผิดหลักนี้นะคะ ถ้าเอา 0 มาใส่ตรงนี้ 2 ตัวเนาะ เลิศเลยค่ะ แตก 3 ตัวเลยนะคะ โอ้ วอนจะแตก 3 ตัวหลายงวด เสียดายนะคะ ในตารางไม่มี 0 นะคะ โอ้ น่าจะเป็น 357 ขยับมาเนาะ ไม่งั้นทุกคนก็ได้ 3 ตัวตรงแล้วนะคะ เอาสู้กันใหม่ค่ะทุกคน ตัวเด่นนี่หลุดเลยนะคะ เป็นตัวประกบมาแทนเนาะ นี่ 5 6 7 ตัวประกบนะคะ มันมา 7 มา 5 เลยนะคะ จับคู่กันเองเลยค่ะ จับคู่กันเอง งวดก่อน 2 เราก็ดับอยู่เนาะ 2 ดับอยู่นะคะนี่ เอามาดูงวดใหม่กันนะคะ งวดของวันที่ 27 วันจันทร์นะคะ แอดลงให้ดูนะคะ นี่ตารางนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองสังเกตตารางเอานะคะ บางท่านก็เอาตารางไปจับเอาเนาะ ตารางไปจับเอาเผื่อฟลุกถูก 3 ตัวนะคะ เผื่อฟลุกเนาะ มาดูนะคะของงวดวันจันทร์นะคะ งวดวันจันทร์ที่ 27 นะคะ อุ้ย ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังกันเด้อ ไปสูตรไหนก็ขอให้ปังนะคะ แต่ว่าสูตรใหม่น่าลองมากเลยนะคะ แอดก็ชอบอยู่ด้วยสูตรใหม่ สูตรมันเดินดีนะคะ ตัวรูด มาดูนะคะ เด่นนะคะ วันจันทร์สูตรหลักนะคะ วันที่ 27 ให้ไปที่ 012 นะคะ ให้ไปที่ 012 ค่ะ ตัวเด่นนะคะ 012 01 นี่ก็ถือว่าเดินเนาะ อู้ 1 เดินยาวนานเหลือเกินนะคะ 1 เดินแบบยาวจริงๆนะคะ เอาแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ พิจารณากันดูทุกคน ถ้าชอบด้วยก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ 012 นะคะ 05 04 03 15 14 13 25 24 23 ในตารางนะคะให้ 024 นะคะ 153 นะคะ 024 153 012 015 042 045 312 315 342 345 นะคะ 305 ก็สวยด้วยนี่ ทำเป็น 305 นี่ 1 แทนค่า 0 เนาะ แอดชอบใช้สูตร 1 แทนค่า 0 นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรหลักเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นเลขธูปเก่านะคะ ช่วงนี้เลขธูปก็เข้าป่าเข้าบงดง แต่ก็จะจุดให้เหมือนเดิมนะคะ พิจารณากันดูนะคะ ก่อนตัดสินใจในการลงทุนหรือช่วงนี้ก็พักไปก่อนก็ได้นะคะ หวยวนอยู่ 01 นะคะ แล้วก็เด่นเข้ามาที่ 01 ตอนนี้นะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ แต่ว่า พอสูตรให้ดับ 7 นะคะ ดับ 7 สูตรนี้ลงล่างเลยค่ะ สูตรนี้แปลกนะคะ สูตรนี้ สูตรให้ดับ 7 ใช่ไหมคะ สูตรนี้มาต่ำค่ะ แปลกมากนะคะ ไม่ติดดับเลยนะคะ สักตัว สูตรนี้ไม่ติดดับสักตัวเลยนะคะ ดับ 7 แล้ว 7 เดินนะคะ ตอนนี้ 7 เดินจะดับอยู่ไหมทุกคนว่า แล้ววันที่ 27 ด้วยนะ สวยสวยๆเนาะ เอาไปพิจารณากันดูชอบตัวไหนก็จัดนะคะ อันนี้เป็นสูตรหลักนะคะ ส่วนตัวแอดไปสูตร 16 หางนะคะ แล้วก็กำลังพิจารณาสูตรใหม่อยู่ค่ะ อยากไปสูตรใหม่ด้วยนะคะ อยากไปสูตรใหม่ด้วยก็เลยกำลังนี่อยู่ค่ะ นั่งจ้องอยู่นี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะแอดอยากลองของใหม่นะคะ อยากลองของใหม่ นี่แหละค่ะบอกว่าของใหม่มันพาตื่นเต้นวาซาน หมายถึงสูตรนะคะ หมายถึงสูตรอยากลองสูตรใหม่ดูนะคะ อีสูตร 16 หางแอดจะเริ่มเบื่อมันแล้วนะคะ ถ้าอาทิตย์นี้มันไม่ปังนะคะ วันจันทร์วันพุธนะคะ ขอให้มันปังนะคะ ขอให้มันเข้านะคะ วันจันทร์กับวันพุธนี้อะไรก็ 16 หางมาก่อนละค่ะ เพราะ FC หลายๆท่านก็ยัง มันก็มา 2 วันหลุด 1 วันเนาะ ก็ถือว่าโอ้ที่จริงมันไม่น่าหลุดเนาะทุกคนเนาะหวยออกสวยสวยๆนะคะ แต่ไม่มีตัวที่เราซื้อ 03 ไปอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ถูกนะคะ 03 แอดไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามันไปอยู่ข้างหน้านู่นค่ะ แต่ถ้าใครเล่นเล่น 6 ตัวล่างก็คงจะถูกไปเนาะ มีไหมเนาะมีไหมเนาะค่ะ มีนะคะ FC ทางฝั่งทางนู้นของแอดเนาะ ได้กันไหมคะ 03 ได้กันไหมเนาะ บางท่านก็ได้ 03 นะคะ โอ้แอดอีสาแท้ สูตรเจาะได้ 03 เกือบหลายสูตรเลยนะคะ งวดวันศุกร์นั่นนะแต่ว่าแต่เลขลงต่ำนะคะ นี่เลขลงต่ำเหมือนงวดสูตร 16 หางของเรางวดก่อนเลยค่ะนี่ หวยคืองามแท้ล่ะ นี่สวยงามพระราม 8นะคะ อันนี้แอดทำตามสูตรให้นะคะ ทุกคนทำตามสูตรให้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ มีสูตรไหนแอดก็ลงให้นะคะ แต่แอดชอบสูตรใหม่นะคะ จะลงให้ทุกคนดูนะคะ FC รอสูตร 16 หางอยู่ ง่วงนอนนะคะ ตอนนี้เพลียมาก ทำหวยไทยเยอะ ทำหวยไทยเยอะ เพลีย เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรงเด้อทุกคนเด้อ ขอให้มันหมาน เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้ะ เอานี่ค่ะ แคปไว้ค่ะ พิจารณากันดู เพราะว่าบางท่านก็เอาตารางนะคะ เอาตารางไปตัดเอานะคะ แต่ว่าถ้าตามที่แอดทำนะคะ งวดเมื่อกี้ที่มันมา 57 ใช่ไหมคะ ถ้าในนี้มันมีครบนะคะ ตัวที่มันจะออก มันจะออก 45 ออก 42 ออก 15 ออก 12 นะคะ 0434 นะคะ 0434 0131 นะคะ แล้วก็จะเป็น 0535 0232 นะคะ อันนี้แอดเรียกว่าตัวข้ามฟากนะคะ นี่ 0535 0232 นะคะ 0535 นี่ก็ 05 หนึ่งคู่ 02 หนึ่งคู่ เอ้ย 05 หนึ่งคู่ 35 หนึ่งคู่ 12 34 เนาะ 1 2 3 4 มีอย่างละสี่หางนะคะ ทั้งหมดจะเป็น 10 ถ้าตัดในตารางนะคะ ถ้าตัดในตารางทั้งหมดจะเป็น 12 หางนะคะ สมมุตินะคะ 1 2 3 4 อันนี้คือคู่เด่นเลยนะคะ 12 15 42 45 นะคะ รองลงมาก็จะเป็น 0434 นะคะ 0131 อ้าว มี 01 อีกแล้วทุกคน นี่ 0131 เนี่ยค่ะ ตัวข้ามฟากจะเป็น 0535 นะคะ 0232 ค่ะ โอ้ 32 อ้าว มี 01 ด้วยนี่ในตัวเด่นเลยนะคะ นี่ 01 นี่ค่ะ ถ้าตัดตารางแบบที่แอดเคยสอนนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้สอนนานนานๆแล้วนะคะ ไม่รู้ FC จำได้ไหมเนาะ เลขตัดตารางนะคะ ตัดตาราง ตัดตัวเด่นออกจากตัวที่แอดเจาะนะคะ นี่ ตัวที่แอดเจาะให้แปดคู่นี่ ตัดชึบชึบชึบ อีนี้จะเป็นตัวเด่นสุดก็คือ 45 42 15 12 เนี่ยค่ะ รองมันก็จะเป็น 0434 0131 อ้าว 01 มาอีกแล้วค่ะ มี 01 มาอีกแล้วทุกคนนี่ นี่ตัวนี้ก็ให้ 01 แต่ว่าจับคู่ 01 ไม่ได้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปพิจารณากันดูเนาะ แอดก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคนหมานเฮงปังนะคะ แอดก็ทยอยลงสูตรให้นะคะ เตรียมรับข้อมูลได้เลยเด้อ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ อาจจะมีแบบมีเข้ามีหลุดนะคะ พิจารณากันดูก่อนหรือดูทรงก่อนก็ได้นะคะ แอดก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น ลองเอาไปเทียบกับสูตรที่ทุกคนมีนะคะ ว่าชนกันไหมนะคะ พอไปได้ไหมนะคะ แอดชอบตัวไหนแอดก็แจ้งนะคะ ก็ขออวยพรเลยค่ะ ให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ